สำนักข่าวรอยเตอร์ได้เผยแพร่ภาพขององค์การนาซาเป็นภาพที่เกี่ยวกับการขึ้นไปปฏิบัติภารกิจสำรวจดวงจันทร์ ซึ่งทางนาซาได้โพสต์เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ Project Apollo Archive Flickr นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากค่ะ แล้วก็เป็นภาพครั้งแรกที่ชาวโลกจะได้เห็นพื้นผิวบนดวงจันทร์แบบเต็มตา แล้วก็ยังมีภาพของนักบินอวกาศเกี่ยวกับการใช้ชีวิตระหว่างการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ด้วย แต่ละภาพนั้นมีคุณภาพคมชัดระดับสูงนะคะ ทั้งที่เป็นภาพจากที่บินสำรวจดวงจันทร์ ที่มนุษย์ขึ้นไปครั้งแรกเมื่อปี 2511 หรือว่าอพอลโล 7 รวมกับภารกิจสำรวจดวงจันทร์ครั้งสุดท้ายของนาซาอพอลโล 17 ตั้งแต่ปี 2515 ค่ะ ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับคนที่สนใจในเรื่องราวของโลกอวกาศเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีภาพของนีล อาร์มสตรองนะคะ ผู้บัญชาการอพอลโล 11 ซึ่งเป็นมนุษย์คนแรกที่ลงไปเหยียบบนพื้นผิวดวงจันทร์